นี่เป็นทีมอายุ 40 ปีขึ้นไปเนาะ 40 ปี 40 45 50 นะครับเป็นทีมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทราบมาว่าจะแข่งขัน ที่สนามกีฬากลางขอนแก่นแห่งนี้เป็นเจ้าภาพนะครับในวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้หลายหน้าที่ครับนิรันดร์ครับนอกจากเป็นตัวเสิร์ฟตัวชงชงเองกินเองแล้วยังสามารถม้วนสายแบบนี้ได้อีกด้วย เอาครับอดีตผู้เล่นทีมชาติครับนี่อนุชาช่วยศรีครับ ย้อนแสงครับหน้าดำไปหน่อย ช่วยศรีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทีมชาติไทยครับพี่เปาครับ บอลรายการนี้เป็นไงบ้างครับดิ
มาสเตอร์เหรอครับ
อ๋อใช่
อ๋อกำลังเตรียมทีมวันนี้วันแรกครับพี่ ก็เต็มที่ครับ รู้สึกว่า ทุกจังหวัด จะเสริมแข่งกันทุกทีม ครับ เราก็ต้องเตรียมทีมให้ดีสุด
พี่เปาเล่นกลุ่มอายุเท่าไหร่
40 ครับ ครับผม
พี่เปานี่เป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด
ให้ชาวจังหวัดขอนแก่นติดตามเชียร์ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ